น้องไข่มุกมีวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็พยายามเลือกทาน ให้ มีวิธีลดความอ้วนเพราะว่าอ้วนโดนค่ายสั่งให้ลดหุ่น ก็เลือกกินคลีนบ้าง
ค่ะ
บางวันก็คลีนบางวันก็ไม่คลีน
เออ
แล้วก็เลือกกินตามกรุ๊ปเลือด
ค่ะอืม
ค่ะพยายามเลือกกิน
อันนี้เราไปหาข้อมูลมาจากไหนคะจาก กูเกิลหรือว่าอ๋ออินเทอร์เน็ตธรรมดาปกติทั่วไปเนาะ
อินเทอร์เน็ต แล้วก็ออกกำลังกายค่ะสองอย่าง
เออ อืมเราออกหนักขนาดไหนคะสำหรับออกกำลังกาย
อาทิตย์หนึ่งจะไม่ให้ต่ำกว่า4 วัน
อืม
ก็วิ่งที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ยกเวทนิดหน่อยค่ะ
อืมเราตั้งเป้าไหมคะว่าจะลดสักเท่าไหร่ดี
<laughs> ตอนนี้ตั้งเป้าไว้5 โลก่อนค่ะ
เออลดทำไปได้กี่โลแล้วคะ
ให้ ให้ลดสัก5 โลตอนนี้ทำได้แค่2-3 โลเองค่ะ ยาก
อย่างเรื่องในการนอนหลับพักผ่อนของเราเองล่ะคะด้วยความที่ในอนาคตเราอาจจะต้องแบบไปเดินสายโปรโมตหรือว่าไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการทำงานกับการนอนหลับพักผ่อนยังไงบ้าง
ช่วงนี้ยังนอนน้อยอยู่เพราะว่า ต้องทำงานที่บ้านด้วยค่ะเพราะว่าที่บ้านเปิดร้านอาหารสัตว์
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องเป็นคนทำเองทุกอย่างเพราะเพิ่งเปิดด้วย
อืม อา
เพราะต้องเช็คสต็อกหรือว่า สั่งของอะไรเงี้ยต้องทำเองหมดเลย
อืม
ทำกับคุณแม่
อย่างงี้กลัวมันกระทบกับสุขภาพของเราบ้างไหมคะเพราะว่าเรานอนไม่พอด้วยทำงานเยอะด้วยอะไร
ก็กลัวแต่ก็จะพยายามแบ่งเวลาให้เป็นสัดเป็นส่วนให้เหลือเวลาพักผ่อน
อืม อืมอย่างในช่วงโควิดเองล่ะคะเราดูแลตัวเองแบบป้องกันตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ไปไหนมาไหนก็จะใส่แมสตลอด
อืม
ล้างมือบ่อยๆ
อืม
แล้วก็กินร้อนช้อนกลางค่ะ
อา โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ